โรงเรียนมันไม่สนุกมีเพื่อนแต่ถ้าอยู่กับตาตีมันถึงสนุก
สนุกเหรอ ดีแล้วที่หนูอยู่กับผู้ใหญ่แล้วหนูสนุกตาตีมีเรื่องเล่าเยอะใช่ไหม
ครับ ตาตีมีเรื่องหน้าเขา
ตาตีบอกว่าถ้า หน้าเขา
หน้าขำเยอะเลย
หน้าขำเยอะเลยเหรออืม เช่นอะไรบ้าง เช่นอะไรโอ้ย อันนี้อ่านว่าสุริฉาย หัดอ่านหนังสือไปตามทางเลยเด้อ
ผมเคยตดใส่อีตังและอีตังก็บอกว่า มันบอกว่าเหม็นมาก
<laughs>
ผมตดใส่อีตังให้มันดม
หนู หนูตดให้อีตังก็ว่าเหม็นนะหนูตดให้น้าดมนะก็ว่าตดหนูเหม็นเหมือนกันนั่นแหละ หนูน่ะตดโคตรเหม็นเลย เหม็นแบบแห้งๆน่ะ
เหม็นเหมือนอะไร
โอ้ยเหม็นเหมือนเหม็นกว่าขี้หมาอีกขี้หนูน่ะตดหนูน่ะ
เหม็นเหมือนสกางเลยเหรอ
โอ้ยน้าไม่เคยดมกลิ่นสกัง น้าไม่เคยดมกลิ่นสกังแต่ว่า ตดหนูเหม็นมากจริงๆน้างงว่าหนู ตดเหม็นอะไรได้ขนาดนี้
แต่หนูกินนมเปรี้ยวเยอะ
หึ
กินนมเปรี้ยวเยอะก็ตดเหม็นสิ
เลือกครับ แต่ว่าที่โรงเรียนห้ามไปตดในห้องให้เพื่อนดมนะต้องไปตดที่ไหนครับ
ที่ในห้องน้ำ
ในห้องน้ำครับตดให้ยุงดมใช่ไหม
ครับ
ยุงเต็มเลยใช่ไหมในห้องน้ำ
ใช่ในห้องน้ำอ่ะ
<laughs>
หยุดให้ ตให้ยุงดมให้มันตาย
โอ้ให้ยุงดมตายเลยเนาะเออ มานั่งข้างหน้ามากระเป๋าหนูอยู่ข้างนี้ <coughs> เร็ว มาครับ มาครับคุณนฤปนาถรองเท้าหนูก็รองเท้านักเรียนหนูก็ไม่เห็นมาใส่รองเท้าพละไปก่อน นฤ เขียนชื่อตัวเองเสร็จไหมสรุป เสร็จไหม
ไม่
เร็ว
ไม่เสร็จเลย
ไม่เสร็จเลยเหรออ่ะปีนมาปีนมาเร็วๆอาจจะสาย เดี๋ยวเขาไล่นะออกนะ อ่ะกระเป๋าอยู่นี่รองเท้า
ตอนนี้เครื่องเขาเข้าแถว
ยังไม่เข้ายังไม่เข้า
นี่กี่ชั่วโมง
เหลือประมาณ10 นาที10 นาทีแป๊บเดียว
10 ชั่วโมง
10 นาทีรองเท้าอยู่ข้างล่างนะคะใส่รองเท้าพละไปก่อน อาจจะไม่ได้เข้าข้างหน้าห้องเพราะคุณครูหนูแต่งกายไม่เรียบร้อยอาจจะไม่ได้เข้าหน้าแถว อาจจะได้ไปเข้าตรงกลางๆแถวเพราะว่าต้องเบารองเท้า
เขาให้ใส่ชุดอะไร
เขาใส่ชุดนักเรียนแต่ว่าต้องรองเท้าคัชชูสีดำรองเท้าสีดำหนูไปไหน
ไม่รู้แหละ
อยู่บ้านปะกึงหรือเปล่า
เออใช่
ไม่รู้เลยเดี๋ยวค่อยไปดูว่าอยู่บ้านปะกึงไหมถ้าไม่มีถ้าหายค่อยหาซื้อใหม่ แต่ว่าต้องหาให้ก่อนนะ
ครับ
จะได้ไม่เปลืองเงินสวัสดีครับ
ครับ
ตั้งใจเรียนนะครับไหนไหนไหน บ๊ายบาย <laughs> บ๊ายบาย <laughs> <laughs> ไปแล้วนะคะ โอ้โอ้แลนแลนแลน ไม่ยอมสะพายให้มันดีๆนะ ก็แบบว่าสองแขน วันนี้คุณนกลา คุณนกลา คุณนกลา ดีนะคุณปรนันสอนเช้าเต็ม แต่ว่าตอนบ่ายก็ไม่แน่เหมือนกันนะ ตอนบ่ายก็ว่างอยู่นะ น่าจะมีสอนแทนหรือเปล่า <laughs> เต็มวันจ้ะล่ะ <laughs> เออชีวิต เออมากัดกันมากัดกัน มีโอกาสที่จะเด้งมาใส่รถสูง <coughs> ตอนนี้นะคะ 7 นาฬิกา ตามเวลาท้องถิ่น ไม่รู้เท่าไหร่ เพราะว่านาฬิกาเราเริ่มเสื่อมละ 7 นาฬิกา50น่าจะ54นะ54 นาที เพราะว่านาฬิกาเราเสื่อมแล้วนะคะ ถ่านน่าจะอ่อนแล้ว นาฬิกาผู้บ่าวซื้อให้นี่ยังไม่ถึงปีเลย ทำไมมันเป็นแบบนี้ฮะ ของแท้ไหมเนี่ย <laughs> ใช้ถ่านปลอมหรือเปล่า เราจะทำการเลี้ยวซ้ายนะคะ ตำรวจ สถานีตำรวจภูธร ภูธรแปลว่าบ้านนอก <laughs> ภูธรแปลว่าห่างไกลหรือเปล่า ภูธรแปลว่าบ้านนอกนั่นแหละ ในตำรวจบ้านนอกภูธร อันนี้ก็โรงเรียนบ้านนอกเหมือนกัน แต่ว่ากำลังพัฒนาให้เป็นในเมืองนะคะ ประชากรก็กำลัง จะว่าลดจะว่าเพิ่มมันก็ไม่รู้นะจำนวนประชากรลดแต่ว่าประชากรแต่ละคนก็ดูมีฐานะนะทุกคนดูสิมีรถมีอะไรแต่ก่อนนะมันจะมีแบบนี้นะมันไม่ได้มีเยอะนะ มันแบบว่า มันไม่ได้มีเยอะอะไรขนาดนี้นะ ถึงแม้เราจะไม่รู้ว่าบางคนกำลังจะโดนรถโดนยึดรถอะไรก็ตามเราก็ไม่รู้นะคะ <laughs> แต่คันนี้ไม่โดนยึดแน่ๆเลยค่ะ เต็นท์ก็ไม่อยากได้นะคะ แล้วก็เขาไม่อยากได้อะไรเลย แล้วก็ไม่ได้ไปเข้าไฟแนนซ์อะไรกับเขาด้วยนะ เพราะว่าไม่กล้าขับเข้าไปในเต็นท์นะคะ สภาพนี้ <laughs> มันห้างจริงๆ เอ้าคุณครูแจนคุณครูแจนคุณแจนโอ้ใส่ชุดเหลืองคือแท้ <laughs> หน้าบูดท้องปุ้งมาอยู่ <laughs> นี่